ไข่ขาวตื่นมากินข้าวใหญ่เลย ดูสิคะ ดูสิคะ อุ้ยดีใจจังเลย ไข่ขาวกินข้าวได้เยอะเลยเนี่ยค่ะ อุ้ยเขาฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กินข้าวกินน้ำแล้ว เมื่อกี้เขาร้อง ก็เลยจับเขาออกมาจากกล่องนะคะ เอาเขาไว้ในกล่องแล้วใส่ไฟไว้ ปรากฏว่าเขาลุกออกมาจากจุดที่เราแขวนไฟไว้เนาะ แสดงว่าเขาไม่ต้องการความอบอุ่นร้อนอะไรมากมายแล้ว ก็เลยพาเขาออกมาเนี่ยค่ะ กินข้าวแล้ว เก่งมากเลยลูก สู้ๆนะ เก่งดูสิเห็นไหมคะ ขยับตัวแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้ว ตาที่ว่าข้างขวาเขาเหมือนบอดเนี่ยค่ะ เขาก็มีลืมมาบ้างนะคะ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าลืม ตอนนี้ก็หลับไปอีกแล้ว เนี่ยค่ะ แสดงว่าเขาเจ็บตาอยู่แต่ตอนเนี้ย ก็ยังแบบ เนี่ยค่ะ เขาลืมมานิดนึงแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตาข้างขวาเขาลืมแล้ว เนี่ยค่ะ ตาเขาลืมมาแล้ว แสดงว่าเขาดีขึ้นแล้ว โอ้ลูก เอาช่วยเหลือตัวเองเก่งมาก ว้ายกินหมดเลย ข้าวหมดแล้วลูกทำไงดี อ่ะกินน้ำต่อลูก อ่ะ อ่ะกินน้ำลูกค่ะ ลูกค่ะกินน้ำลูก หนูจะกินอีกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะคะ โอ้ยหากินเหรอลูก หากิน อยู่ไหนนะ ข้าวอยู่ไหนนะ เดี๋ยวแม่จะเอามาให้ใหม่ ไข่ขาวมานี่ลูกมาข้ามมาข้ามมา โอ้ยเก่ง เดินมาได้แล้วดูสิ โอ้เก่งมากเลยลูกเก่ง เก่งพยุงขาแล้วก็พยายามประคองตัวเองเดินมาจนได้ แล้วก็มากินข้าว เนี่ยค่ะ ถ้าเขากินข้าวได้เนาะ แสดงว่าเขาฟื้นตัวแล้ว มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาแล้ว อันนี้ดีใจกับไข่ขาวด้วยนะ วันนี้เป็นวันที่สองนะ ที่หนูฟื้นขึ้นมาสู้ๆลูก เก่งมากๆเลย กินเยอะๆนะลูกนะ ไข่ขาวกินอยู่ดิสิ มาลุ้นว่าไข่ขาวจะกินหมดไหม ไก่เนี่ยเขาจะกินได้ทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะกินเยอะเกิน <laughs> เพราะว่าเขากินแบบกินได้ทั้งวันอะ ต่อให้เราไม่เลี้ยงเขา เขาจะเจอ อ่า อาหารอะไรที่อยู่ตามพื้น เขาก็จะจิกกินจิกกินตลอด เรียกว่ากินได้ทั้งวัน กินแล้วก็ กินแล้วก็ปิ๊ดปิ๊ดออกมา <laughs> หมายถึงกินแล้วก็ก็ อื้อออกมาเนาะ อื้อออกมาแบบคล้ายๆกับว่า ย่อยไปในตัว อ่า เขาย่อยเร็วมากนั่นเอง เนี่ย กินใหญ่เลย ถ้าทางกองนี้จะหมด มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน กินหมดไหมลูก ไปไหนคะ อ่า เดินมาลูกออกกำลังกายเนาะ เก่งมากๆเลย ไข่ขาวเก่ง ไข่ขาวเก่งลูก อืม เดินไปลูกไป เดินไปกินลูก เดินไปกินต่อนะ อ่ะเก่ง อ่า นั่นแหละลูก เยี่ยมมาก เก่งที่สุดเลย หนูต้องสู้ๆเนาะ ถ้าหนูสู้ได้หนูรอดลูก หนูรอด แม่จ๋าจะเลี้ยงหนูไว้อย่างดีเลย อ่า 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 ทำไมลูกปิ๊ดแน่เลยมีเสียง น่ะ จริงๆด้วยค่ะ <laughs> กินเสร็จก็ปิ๊ด อืม แม่จ๋าก็ต้องเช็ดใช่ไหมเนี่ย ถูกแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดินไปข้างหน้าลูก เดี๋ยวแม่จ๋าเช็ดอื้อให้หนูนะ ไข่ขาว เก่งมากลูก กินเยอะๆนะ กินเยอะๆนะลูกนะ สู้ๆลูก สู้ๆ อืม ยังอ่อนแออยู่เลย เพิ่งจะฟื้นตัว ข้าวก็กินได้ไม่กี่คำ ไข่ขาวสู้ๆลูก แข็งแรงเร็วๆลูก สู้ๆนะ คนเก่งกินเยอะๆลูก กินเยอะๆ อันนี้ให้เขากินข้าว ให้ไข่ขาวกินข้าว อ่า ว่าไงลูก ว่าไงลูก ว่าไงคะ กินน้ำไหมคะลูก กินน้ำไหม กินข้าวพอแล้วเหรอลูก กินแค่นั้นเหรอ หนูอยากกินน้ำใช่ไหม อ่ะน้ำให้กินนะ ไข่ขาวกินน้ำไหมลูก อ่ะ นี่น้ำลูก อ่ะ ลุกขึ้นมากินน้ำลูก ไข่ขาว อ่ะ ลุกขึ้นมากินน้ำลูก อ่ะ หมดแรงแล้วเหรอลูก ไข่ขาวกินข้าวไหม เอ๊ะ กินน้ำไหมลูก ไข่ขาวกินน้ำไหมลูก ไข่ขาว